สรุป พ.ร.บ. คุ้มครองส่วนบุคคล และสรุป พ.ร.บ. ว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ ส่วนบุคคล มีจุดประสงค์ที่ออกแบบเพื่อคุ้มครองสิทธิและความเป็นส่วนตัวของบุคคล โดยรวบรวมความเก็บใช้เปิดเผย และเผยแพร่ข้อมูลส่วนประชาชน เพื่อให้ถูกจัดความปลอดภัย มีความโปร่งใส และไม่ถูกนำไปใช้ที่ก่อเกิดเสียหาย ข้อมูลส่วนบุคคลคือข้อมูลที่สามารถระบุได้ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม เช่น ข้อมูลทั่วไป ชื่อ นามสกุล เบอร์โทร ที่อยู่ อีเมล ข้อมูลอ่อนไหว สุขภาพ ความเชื่อศาสนา พฤติกรรม ลายนิ้วมือ ใบหน้า และข้อมูลอ่อนไหวต้องได้รับความยินยอมอย่างชัดเจนก่อนนำมาใช้ ผู้เกี่ยวข้อง เจ้าของธุรกิจ ผู้ควบคุมข้อมูล ผู้ประมวลผลข้อมูล สิทธิของเจ้าของของข้อมูล สิทธิรับรู้ รู้ว่าข้อมูลถูกเก็บไว้เพื่ออะไร สิทธิเข้าถึง ขอนำเสนอข้อมูลได้ แก้ไขปรับปรุงข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง สิทธิถอนความยินยอม ยกเลิกการใช้ข้อมูลได้ สิทธิคัดค้าน ปฏิเสธการใช้ข้อมูลในกรณี สิทธิลบข้อมูล ขอให้ลบเพื่อทำลายข้อมูล หน้าที่ของผู้ควบคุมข้อมูล แจ้งวัตถุประสงค์เก็บข้อมูลให้ชัดเจน ความยินยอมและความเก็บข้อมูล ใช้ข้อมูลวัตถุเขียนความไว้ เก็บข้อมูลอย่างปลอดภัย เปิดโอกาสให้เจ้าของข้อมูลตรวจสอบ แก้ไข ลบข้อมูลได้ บทลงโทษปรับทางปกครองสูงสุด 5 ล้านบาท โทษอาญาจำคุกไม่เกิน 1 ปี และปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท ชดใช้ค่าเสียหายแก่เจ้าของข้อมูล พ.ร.บ. ว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ จุดประสงค์เพื่อป้องกันและปราบปรามความผิดทางคอมพิวเตอร์ เช่น การเข้าข้อมูลโดยไม่อนุญาต การปล่อยไวรัส การแฮ็ก การเผยข้อมูลกฎหมาย หรือการโจรกรรมข้อมูล <coughs> ความผิดกฎหมาย เข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์โดยไม่ได้อนุญาต เช่น แฮ็กข้อมูล ล้วงข้อมูลส่วนบุคคลหรือหน่วยงาน โทษจำคุกหรือปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. ทำลาย แก้ไข ดัดแปลงข้อมูลคอมพิวเตอร์ เช่น ปล่อยไวรัส เปลี่ยนแปลงข้อมูลเพื่อทำลาย เสียหาย โทษจำคุก 5 ปี หรือปรับสูงสุด 100,000 บาท เผยแพร่ข้อมูลที่ผิดกฎหมาย เช่น ข่าวเท็จ ลามกอนาจ ข้อมูลลับรายการ โทษจำคุกหรือปรับ ความร้ายแรงของเนื้อหา ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อฉ้อโกงหรือทำผิดเกี่ยวกับทรัพย์สิน เช่น โอนเงินโดยไม่รับอนุญาต แอบอ้างข้อมูลบัตรเครดิต โทษจำคุกหรือปรับที่กฎหมายกำหนด มาตรการอื่นๆ เจ้าหน้าที่รัฐสิทธิระงับ สกัดกั้นปิดเว็บไซต์ หรือข้อมูลที่ผิดกฎหมาย กฎหมายที่ยังครอบคลุมข้อมูลผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตอาจไม่ดำเนินการคำตามศาล บทลงโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปี ขึ้นอยู่กับความร้ายแรงของความผิด ปรับสูงสุด 100,000 บาทถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ขอบคุณครับ